สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาเจอดารานะครับผม
เออ
สวัสดีจ้าดาราอุ้ยสวัสดี อุ้ยอยู่ใต้ต้นไม้ร่มเย็นเนาะ
อย่ามาพูดค่ะ เดี๋ยวเป็นประเด็น <chuckles> เฮง
เปอร์ เพื่อ
เออเป็นดาราค่ะช่วงนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปเดิน ตลาดครับ สุดไปใส่ล่ะ นี่แต่เสียง โอ้แต่ฮอด โอ้ ตลาดครับพาเลาะตลาดครับ อุ้ย สวัสดีครับพี่
โอ้
ผมติดตามพี่ตลอดเลยนะครับผม
เมื่อยเลยสวัสดีครับ ครับผม
พี่
นี่อย่าให้ซุปตาตากแดดสิ
ใช่ ใช่พี่กานต์ชัยหรือเปล่า ใช่ไหม
เฮ้ยกานต์ชัยแก่กว่านี้
โอ้ แต่ว่าคุณดูดีมากเลยนะ
ครับผมก็ฝากร้าน <laughs> ที่สแต็กงกครับโอ้กับปลาแดก <laughs> ได้ยังกินเจ้า
บ่ทันได้จักหน่อยพู้นล่ะ
ก็กับข้าวก็กินมุกเราใหม่ผมก็เลยคืออยากอีก
แม่นมีบ่แถวนี้ บักนาวนี่ส้มดีเดะ บักนาวนี่ส้มดี
แม่น โอเคเลย
โอเคเลยบ่
เออโอเค
แต่ว่าพริกนี่เผ็ดไหม
พริกนี่
แม่ค้าซิมให้เบิ่งแหน่
บ่
บ่
เผ็ด
แม่ค้าต้องซิม
แต่ว่าให้ลูกค้าเป็นผู้ชิมแม่ค้าชิมบ่ได้
อ๋อติ ถ้ามีร้านใดซิมสิซื้อจักโลเดี๋ยวนี้
เออ
จานละ10 บาทครับโลละ 80 บาท
จานละ 10 บาท
เอาสามหน่วย10บ่เดี๋ยวนี้
จ้า
อันนี้โลละ80อันนี้60ครับ
มันขึ้นเนาะ
ครับ อันนี้ลงแล้วครับแต่ว่าอันนี้ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ
ชิมได้ชิมได้
สามลูก10 บาท
จ้า
สุดยอดเลย
อันนี้เท่านี้
อันนี้ครับ อันนี้จานละ20 บาทครับ
สุดยอดเลย
ไม่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้เลยซอยนี้แหละ ใช่ซอยนี้แล้วก็หนูขายอยู่ตรงนี้เลยติดกับร้านผักร้านนี้แหละใกล้กัน
โอ้ยหน่อไม้เนี่ย บวบ
เลือกเลยนะคะ ผัก10 บาทค่ะผักสวนเองจ้า
นาว เยอะแยะมากมายเลย หลังเวทีนะครับผม ของกินเยอะแยะมากครับโอ้ย ผักติ๋วงามงามพี่น้อง โอ้แมว คุณน่ะ เฮ้ยแมว แมวพันธุ์อะไรเนี่ย
เปอร์เซียครับ
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละ4,500ครับ
4,500เอง น่ารักจังเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เล่
ตาสีฟ้านะครับ
ตาสีฟ้าตาสวยมากเลย
มีผู้ชายหนึ่งผู้หญิงหนึ่งตัวนั้นผู้ชายครับ
โอ้ได้ มองโอ้ตาสวยมากเลย
ตรงข้างล่างมีสกอตติช2ตัวแล้วก็ American Shorthair 1ตัวนะ
ตัวเท่าไหร่ข้างล่างเนี่ย
สกอตติชนี่4,500ถ้า American Shorthair นี่6,800ครับ
อืม พวกนี้นะครับราคาสำคัญหรอ
ไม่อันนี้เป็นลูกผสมนี่ตัวละ1,000เป็น American Shorthair ผสมไทยครับ
ตัวนี้สวยมาก
สอบถามได้นะครับ ชื่อว่าตัว3,000ครับลดได้นะครับขี้เล่นนะพี่ตัวนี้ขี้เล่นมากเลย
โอ้ โหดเนาะปาด ลงท่านบ่นี่
ลงทาน
เฮ็ดเล็บลงท่านไหม
สองคนนน
เฮ็ดเล็บลงท่านไหมมัน
อ๋อเด้อค่าของเดี๋ยวของมันได้ไปเขาได้หรอค่าโค้งนั่น
มิแต่สิเฮ็ดร้านให้หั้นแหล้ว
สวยมากเลยเห็นไหมทำแล้วนะครับ
บ่ให้เปิดร้านให้
เป็นตะเบิงเลย
แหกมานให้เรา
พ่อเล็บก็เขียวแต่ว่ามันเน่าละติ
แหกไหม
เล็บคือโค้งดีแท้
แต่ว่า แต่ว่างามกว่าหนาอีเบียอยู่เด้เล็บเฮา
เล็บเขียวมาสันเบิง
หนาอีเบียเขียวกว่าเล็บเขาอีก
มันเป็นเล็บเน่าละตีเขียวมาสัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ย
เต้เต้หก
มือแรงกระลำดอกเพราะว่าเมากันยังตกขี้ตม เมื่อกี้ขอบคุณคุณแม่สุดใจเนาะ ให้ทิปมา 1,000 ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
แม่ยังคนนั้นแม่
คุณแม่สุดใจ
สุดใจ
ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เดี๋ยวถ้าแต่งหน้ามื้อแรงก็
วันนี้เราจะ เล่นให้ตลาดนัดดูนะครับ
ไม่วันนี้จะไม่ล้อมรั้วครับผม
ใช่ไหม
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ ฮะอยู่ไหนล่ะ
มันสิเมียน
อยู่ไหนล่ะมันมา
นี่ยังอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
สว่างสว่าง
สิทธิ์เขารักครอบครัว
จากสว่างเขาอยู่สว่างมือหนึ่งออกจากสว่างยังสามารถละเอียดที่สว่างที่
ผู้พัด
อืม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยครับมื้อแลง เห็ดขมบ่น่ะ โอ้มันสิบ่ขมติ แหมซั่นน่ะ มันย่อลงนิดหนึ่งเพราะว่ามันทางมันแคบ แล้วเราจะมาเดิน คลองถม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วัดทอง ร้านแว่น โอ้แดดมากเลย ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งหมอลำแหมหลายขนาดพี่น้องครับ พู้นน่ะ เอ้า
ไม่ยังตลาดครับ
ถูกบ่เลข
ไม่ยังตลาด
ถูกบ่เลข
คือว่าเจ้าถือคักแท้
ถูกยามใดถูกซะแตก
งวดก่อนก็ว่าได้10 ใบพุ่น
เออก็งวดนี้เขาคืนหมดแล้ว
โอ้ยงวดเจ้าซื้อกับข่อยนั่นแหละ
อืม
นี่ซื้อที่ไหนก็ซื้อ14
บ่
นั่งอีกอยู่ดิเดี๋ยวนี้
เอา จัดไป เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ เจอจังๆเจอจังๆเจอจะจะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันเด้อ ยกมือนะนุ้ย โอเค สุดยอดแล้วครับ ติดตลาดนัดทั้งหน้าทั้งหลังครับผม คุณครับพี่น้องติดตลาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ เพิ่นเลิกจักทุ่มตลาด
เก็บของแล้ว
ก็พอดีเฮาเล่นพอดี
รถสิออกนี้นะ
แม่น โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ